รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุหูหิ้วนะครับ เป็นเทปสองหลุมนะครับ ยี่ห้อ Sony นะครับ โมเดล ซี เอฟ เอส ดับเบิลยู สามสามแปด นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ ใช้งานได้เต็มระบบ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรามีสายไฟแถมให้ตรงรุ่นนะครับ สายไฟเป็นยี่ห้อ Sony เลยนะครับ สายไฟที่แถมให้นะฮะประมาณเมตรห้าสิบนะถึงสองเมตรนะครับ เป็นยี่ห้อ Sony เลยนะครับ ซื้อไปคุ้มฮะตัวนี้มีสายไฟแท้แถมให้นะครับ ข้างหลังมีรางถ่านนะครับ ใช้ถ่านเบอร์ดีหกก้อน เลข serial เครื่องยังอยู่นะครับรางถ่านสะอาดเอี่ยมอันนี้ไม่ได้ลองให้นะครับ แต่น่าจะใช้ได้นะครับ เพราะว่ารางถ่านสะอาดมากเสาวิทยุตรงรุ่นเลยนะครับ เครื่องเสียงดีฮะ ใช้ไฟบ้านเรานะครับ ซื้อไปเสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้น test ที่ระบบวิทยุนะครับ วิทยุเลื่อนขึ้นบนสุดนะครับ บนสุดนะครับ วิทยุ เลื่อนมาด้านซ้ายจะเป็น เอ เอ็ม นะครับ
เรื่องกองทุนบูชาพระธรรม
อันนี้ปรับเสียงแหลมก็คือโทนนะครับ หูฟังไมค์นะครับมีไมค์ในตัวนะครับ
หากญาติโยมท่านใดที่จะ
สถานะไฟติดปกตินะครับ
เป็นเจ้าภาพสามารถแจ้งความประสงค์ได้ในนี้
อันนี้เอ เอ็มนะครับ เลื่อนมาอีกด้านหนึ่งจะเป็น เอฟ เอ็ม นะครับ เอฟ เอ็ม รับได้ถึงทุกคลื่นของ
เพลง More Than I Can Say ของ Leo Sayer
บ้านเรานะครับเก้าสิบสอง หนึ่งสองสาม Channel นี่ถึงหนึ่งร้อยแปดเมกะเฮิรตซ์นะครับ
หลายคนคงเคยเล่นสเก็ตกับเพลงต่างๆเหล่านี้นะคะ
เดี๋ยวทดสอบอัดจากวิทยุลงเทปนะครับ
แล้วก็มี คุณมนรักส่งมาบอกว่าความรู้สึกที่ว่าเวลาเราอยู่ท่ามกลางคนเยอะๆแต่เราเหงาๆนี่เคยเป็นเหมือนกันสมัยทำงานว่าอย่างนั้นแต่เดี๋ยวนี้คงไม่เป็นแล้วนะคะ
กด play บน record นะครับ ลำโพงมีรอยบุบตรงนี้ที่เดียวนะครับ
คิดว่าแบบนั้นนะคะ
นะฮะแจ้งตำหนิก็มีที่นี่เดียว
หรือว่าถ้าจะเป็นก็นานๆเป็นสักครั้งหนึ่ง
ซึ่ง
ไม่ได้ผิดไม่ได้แปลกอะไรนะคะ
แค่มองไม่เห็นนะครับ
เราก็มีอารมณ์
เล็กน้อยฮะสินค้ามือสองวอดามานะครับ
ไปแบบได้ใช่ไหมคะ มีสุข
เลื่อนลงล่างสุดเป็นเทปนะครับ เทปล้วนๆนะฮะ
เคยเป็นเหมือนกันสมัยทำงาน
นี่ฮะที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ
ว่าอย่างนั้นแต่เดี๋ยวนี้คงไม่เป็นแล้วนะคะว่าแบบนั้นนะคะ หรือว่าถ้าจะเป็นก็นานๆเป็นสักครั้งหนึ่งไม่
ต่อไปเดี๋ยวผมจะ test จากการอัดจากเทปสู่เทปนะครับ เครื่องนี้อัดจากเทปสู่เทปได้แบบ speed เลย อันนี้เปิดหลุม A อัดหลุม B ถ้ากดอัดในตำแหน่งเทปด้านล่างจะไม่ได้ยินเสียงนะครับ ให้กด เวลาจะอัดเทปให้ขึ้น อันดับที่สองนะครับ ขีดที่สองนะฮะ ถ้าต้องการอัดแบบ speed ให้เลื่อนขึ้นบนสุด อ่าไม่ใช่บนสุดฮะรองจากบนสุด ถ้าบนสุดนี่เป็นวิทยุอ่าตรงนี้วิทยุ ตรงนี้อัดเทปแบบ speed อันนี้อัดเทปปกติ ฝั่งนี้จะเป็นเทป ล้วนๆหน่อยนะฮะ ถ้าลงมาเทปล้วนๆเวลากดอัดมันจะไม่ได้ยินนะสำหรับใครที่จะ record ให้กดมาอันที่สอง เป็นอัดปกติ อันที่สามจะเป็นอัดแบบ speed คืออัดแบบ เทปตัวนี้มาเทปตัวนี้แบบ master นะฮะ มาม้วนเปล่าแบบ speed นะ speed double system นะฮะ auto shut off อ่าทดสอบฟังดูนะครับที่อัดเมื่อกี้นะครับ สายพานนิ่งมากนะฮะ เสียงเท่ากันหมดเลยนะครับ ไม่มีหย่อนไม่มียานเสียงดีครับ เสียงดีตัวใหญ่นะครับ เป็นแพ็คยาวสองหลุมนะครับ เล่นสลับกันได้นะครับ เสียงดีมากๆนะครับ
รั้งใจไม่อยู่ เหตุผลคือเธอต้องการจะไปอยู่แล้ว
อันนี้คือหลุม B นะครับ ต่อไปเรามาหลุม A นะครับ
เมื่อยามที่คิดถึงเรื่องที่แล้วมา
เสียงดีมากๆนะครับ โอเคนะครับ ก็จบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ